คุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าอาการป่วยของคุณวินัยไกรบุตรจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โรคตุ่มน้ำพองนะครับที่พี่วินัย แกรักษาอาการป่วยอยู่เนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็มีการออกมาอัปเดตว่า โรคนี้เนี่ยมันกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง มีการยืมเงินรักษานะครับจนมีการติดหนี้ถึงสองล้านแล้วด้วย พี่วินัยยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นในการรักษาตัวครั้งนี้ เรียกได้ว่าบรรดาแฟนคลับก็ยังส่งกำลังใจให้กันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับอดีตพระเอกร้อยล้านอย่างพี่เมฆวินัยไกรบุตร ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองมากว่าสามปีแล้วครับคุณผู้ชม ล่าสุดนะครับทางพี่เมฆเนี่ยมีการออกมาอัปเดตนะครับว่าโรคตุ่มน้ำพองเนี่ยมันกลับขึ้นมาอีกทั้งตัวเลยและรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนักที่สุดนะครับเหมือนกันเหมือนกับว่ามันระเบิดทั้งตัวขึ้นมาทุกที่ แล้วก็ยังเป็นแผลทั้งตัวด้วยทำให้รู้สึกเหมือนเป็นคนพิการนะครับแล้วก็ไม่ติดต่อใครเป็นปีๆรับโทรศัพท์ไม่ได้ เล็บมือเล็บเท้าเนี่ยหลุดหมด ตอนนี้เนี่ยมีการปรับยาขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหายนะครับส่วนสาเหตุที่ตุ่มน้ำพองมันกลับมาอีกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าภูมิมันเด้ง หลังฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเข็มที่สอง แต่อาการตอนนี้เนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วครับพี่เมฆบอกเพราะว่าได้ทำดีท็อกซ์นะครับของเลือดไปแล้วก็ทำพลาสมาจากโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าครั้งละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ตรงนี้เนี่ยโรงพยาบาลเป็นคนดูแลให้ทั้งหมดด้วยนะครับคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยครับล่าสุดใน TikTok เนี่ยนะครับทาง พี่เมฆวินัยไกรบุตรเองก็ได้มีการโพสต์คลิปนะครับซึ่งเป็นที่เป็นคลิปที่ตนเองเนี่ยนอนอยู่บนเตียงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ครับมีเพียงแค่ภรรยาที่คอยช่วยเหลือก็คือการป้อนอาหาร นะครับลองไปชมคลิปสั้นๆของพี่เมฆครับ ภายหลังจากคลิปคลิปนี้นะครับถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้กำลังใจพี่เมฆกันเป็นจำนวนมากนะครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าพี่เมฆเนี่ยต่อสู้กับโรคนี้มาเป็นเวลาระยะเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วมันก็กำเริบขึ้นมาอยู่บ่อยครั้งนะครับจนพี่เมฆเนี่ยก็ต้องสู้กับมันอีกครั้งหนึ่งนะครับโรคตุ่มน้ำพองที่มันกำเริบนะครับพี่เมฆก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้นะครับก็มี ภรรยานะครับที่คอยดูแลเคียงข้างพี่เมฆไม่ห่างนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่เมฆนะครับหายจาก เจ้าโรคนี้ โดยเร็วนะครับแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขนะพี่เมฆครับกลับมารับงานนะครับกลับมาโลดแล่นในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะครับตำนานพระเอกของพี่เมฆเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนให้กำลังใจแล้วก็รอคอยผลงานใหม่ๆของพี่เมฆนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ